เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดคุยในเรื่องของวิธีการลงทะเบียนรับเงิน 3,000 บาทนะครับจากโครงการคนละครึ่งซึ่งรัฐบาลเนี่ยเขาจะเริ่มดำเนินโครงการลงทะเบียนในวันที่ 16 ตุลาคมนี้นะครับและก็ให้สิทธิ์แค่ 10 ล้านคนเรามาดูรายละเอียดกันนะครับว่าในเรื่องนี้เป็นอย่างไรนะครับสำหรับวิธีการลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งนะครับเขาจะเริ่มตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกาของวันที่ 16 ตุลาคมนะครับแล้วก็ใช้สิทธิ์ได้แค่ 10 ล้านคน โดยรัฐบาลจะเปิดให้ลงทะเบียนในเว็บไซต์ www.konlakhrueng.com โดยประชาชนที่อายุ 18 ปีและไม่ได้เป็นผู้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐสามารถลงทะเบียนรับเงินได้ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกาเป็นต้นไปโดยไม่จำกัดจำนวนผู้ลงทะเบียนหากเต็ม 10 ล้านคนก็ถือว่าครบนะครับหากไม่เต็มก็เปิดให้ลงทะเบียนในวันต่อๆไปจนครบ 10 ล้านคนนะครับและหลังจากลงทะเบียนแล้วภายใน 2 วันนะครับผู้ลงทะเบียนก็จะได้รับ SMS ว่าผ่านการพิจารณาหรือไม่หากผ่านการพิจารณานะครับคุณผู้ชมจะต้องโหลดแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับและรัฐบาลเขาจะโอนวงเงินให้ 3,000 บาทให้กับผู้ได้รับสิทธิ์เพื่อนำไปซื้อของกินของใช้จากร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการนะครับสำหรับร้านค้าเนี่ยก็จะมีแอปถุงเงินซึ่งขณะนี้มีมากกว่า 100,000 ร้านค้าโดยผู้ได้สิทธิ์ก็ต้องโอนเงินส่วนที่จะซื้อของเข้าแอปเป๋าตังของตัวเองด้วยนะครับเพราะมาตรการนี้เนี่ยเป็นการร่วมกันจ่ายคนละครึ่งสำหรับการเริ่มให้ผู้ได้สิทธิ์เริ่มใช้จ่ายในโครงการได้เนี่ยก็จะเริ่มในวันที่ 23 ตุลาคม 63 ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาไปจนถึงเวลา 23 นาฬิกานะครับจนถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2563 เลยนะครับโดยรัฐบาลในกำหนดจะช่วยจ่ายค่าซื้อสินค้าวันละไม่เกิน 100 บาทนะครับหรือไม่เกิน 3,000 บาทต่อคนต่อเดือนนะครับขณะที่การไปซื้อสินค้าเนี่ยก็จะต้องจ่ายเงินผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังเท่านั้นนะครับโดยนำแอปเป๋าตังเนี่ยไปสแกนกับแอปถุงเงินของร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการนะครับเช่นซื้อของ 100 ระบบก็จะตัดเงินของผู้ได้สิทธิ์ในแอปพลิเคชันไป 50 บาทและจะแจ้งว่าวงเงินที่รัฐช่วยจ่ายเหลือ 1,950 บาทนะครับโดยในส่วนของรัฐจะช่วยจ่าย จะดำเนินการจ่ายให้ร้านในวันถัดไปนะครับระบบการลงทะเบียนและการใช้เงินเนี่ยจะทำได้ในเวลา 6 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกาของทุกวันนะครับเพราะว่าระบบจะต้องหยุดเพื่อประมวลผลข้อมูลต่างๆโดยเฉพาะการจ่ายเงินให้กับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการต่อไปโดยโครงการนี้เนี่ยผู้ได้สิทธิ์ต้องจ่ายเงินชำระสินค้าผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังซึ่งผู้ได้สิทธิ์ก็ต้องเตรียมเงินไว้ให้เพียงพอกับการซื้อสินค้าด้วยนะครับไม่สามารถชำระเป็นเงินสดเพื่อป้องกันการทุจริตนะครับโดยผู้ที่ได้รับสิทธิ์แล้วนะครับจะต้องเริ่มใช้เงินภายใน 14 วันหลังจากได้รับ SMS ด้วยนะครับหากไม่ใช้เงินระบบจะตัดชื่อออกเพื่อให้คนอื่นเข้ามาจองสิทธิ์ใหม่นะครับโดยผู้ที่ถูกตัดสิทธิ์ก็ยังสามารถมาลงทะเบียนใหม่ได้นะครับถึงจะถูกตัดสิทธิ์ไปแล้ว ในส่วนของร้านค้าที่ต้องเข้าร่วมโครงการเนี่ยอาจจะต้องเป็นร้านค้าหาบเร่แผงลอยร้านค้าขนาดเล็กไม่ใช่ร้านค้าขนาดใหญ่ที่เป็นนิติบุคคลและร้านสะดวกซื้อที่ไม่สามารถเข้าร่วมโครงการนี้ได้ส่วนกรณีของแฟรนไชส์เช่น ชายสี่บะหมี่เกี๊ยวสามารถเข้าโครงการได้เพราะถือว่าผู้ที่ขายจริงเป็นบุคคลธรรมดานะครับ ครับเพราะฉะนั้นนะครับในมาตรการโครงการคนละครึ่งเนี่ยนะครับเขาจะเปิดให้ลงทะเบียนในวันที่ 16 ตุลาคม 2563 เป็นต้นไปนะครับตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกาแล้วก็จะให้คนละ 3,000 บาทนะครับ จำนวน 10 ล้านคนถ้าลงทะเบียนแล้วไม่ครบนะครับก็จะเปิดให้ลงทะเบียนในวันต่อๆไปนะครับแล้วก็เริ่มใช้สิทธิ์ได้นะครับตั้งแต่วันที่ 23 ตุลาคม 2563 เป็นต้นไปนะครับ และจะต้องใช้สิทธิ์ภายใน 14 วันนะครับหลังจากที่ได้รับสิทธิ์นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์พอสมควรเดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารในเรื่องนี้กันต่อไปในคลิปหน้านะครับสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ